ทั้งสวนเนี่ยปลูกผสมนะครับในร่องปาล์มทั้งหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมวันนี้เรามาพิสูจน์กันนะครับท่านผู้ชม
ครับครับครับ
วันนี้มาดูกันเลยว่ามันจะมีแก่นจริงไหม2 ปี
2 ปี 8 เดือนครับ
2 ปี 8 เดือนนะครับท่านผู้ชม ยังไม่ถึง3 ปีด้วยซ้ำนะ2 ปี 8 เดือนโอ้โหแดงแป๊ดเลยครับ สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราจะมาเจาะแก่นไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน ตัวนี้ปลูกในสวนปาล์มนะครับก็มีคำถามหลากหลายมากมายนะครับว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตัวนี้นะครับมันสามารถปลูกผสมกับปาล์มน้ำมันได้ไหมนะครับในสวนปาล์มในร่องปาล์มจะได้ไหมท่านผู้ชมดูนะครับ ทั้งสวนเนี่ยปลูกผสมนะครับในร่องปาล์มทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับแล้วตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วครึ่งเกือบ4 นิ้วแล้วนะครับคุณวิสุทธ์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมวิสุทธิ์จิมเทียมครับสวัสดีครับ
อันนี้อำเภออะไรฮะ
อำเภอ
อำเภอ
วิภาวดี
วิภาวดี
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี
อันนี้ปลูกมากี่เดือนกี่ปีครับ
ก็ประมาณสัก2 ปีสัก8 เดือนประมาณ
2 ปี 8 เดือน2 ปี 8 เดือนคิดว่าจะเข้าแก่นหรือยังฮะ
ผมว่าน่าจะเข้าเพราะว่าที่บ้านเข้าแล้ว
น่านะ ที่บ้านเข้าแล้วปลูกชุดเดียวกันไหมฮะที่บ้าน
ปลูก คนละเดือนกัน
คนละเดือนกัน
ครับที่นี่ปลูกหลังที่บ้าน
ครับ
ที่บ้านผมปลูกรดน้ำที่นี่ รอฝน
ครับผมแล้วปาล์มเนี่ยมีสูตรการปลูกยังไงฮะหมายถึงว่าเราต้องปลูกปาล์มก่อนหรือปลูกตัวนี้ก่อนหรือยังไงฮะ
คือเมื่อก่อนผมไม่เจอตัวนี้ก็ปลูกปาล์ม
อ๋อ
ไปก่อน
เมื่อก่อนปลูกปาล์มไปก่อน
2 ปี 2 ปีครึ่งประมาณ2 ปีครึ่ง
ครับ
ทีนี้มาเจอคุณโต้งใน YouTube แล้วก็ติดตามเรื่องราวกล่าวกลอนกันไปเรื่อยทีนี้
ติดตามเรื่องเรา
ประมาณสักเดือนครึ่งผมตัดสินใจปลูก
ดูไปเดือนครึ่งนะฮะ ตัดสินใจนี่ประมาณเดือนครึ่งนะ
ไม่ลังเลแล้ว ครับ
แล้ว จุดเปลี่ยนครับทำยังไงถึงมั่นใจเอา
ผมเห็นตลาดจีนมันโตครับแล้วก็ เมืองจีนเขานิยม
ครับ
แล้วก็เป็นที่ ถูกอกถูกใจคนจีนมากเพราะว่าเป็นไม้มงคลของคนจีน
ยังไงก็เข้าแก่นยังไง
แล้วก็มีการลักลอบผมเอามาปฏิดประต่อกัน
ขายได้แน่ ครับ
ข้อมูลทั้งหมด ว่าทำไมลักลอบกันจังใช่ไหมตัดกันในป่าเฮี้ยนหมดแล้ว
ครับ ไม่เหลือเลย
ทีนี้ก็ตัดสินใจว่า ใช่เพราะว่ามันคนเนี่ยเขาบริโภคต่อเนื่อง
ครับ
ทีนี้มันหมดไป
จะทำยังไง
ทีนี้มันต้องปลูกสิ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจปลูกเพราะว่า
คิดว่าชัวร์ 100%
ชัวร์เพราะว่าราคาก็สูง
ครับ
เพราะเขานิยมมันเป็นไม้มงคลของคนจีน แล้วคนจีนก็มีเงินขึ้นทุกวัน
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจระดับประเทศจีนมันใหญ่ แล้วก็คนจีนทำจริงด้วย
ครับ
ทีนี้ เราก็ตัดสินใจได้ว่าเราปลูกต้องถูกต้องแน่
ใช่
ก็เลยตัดสินใจปลูก
อนาคต ฝากอนาคตไว้ได้แน่นอนยังไงก็มีตลาดแน่นอน
ครับ
100%
ครับ
ไอ้เรื่องตลาดแน่นอน 100% น่ะมั่นใจครับแล้วคราวนี้ปลูกในสวนปาล์มเนี่ยตกลงที่ปลูกมาเนี่ยปลูกได้ไหมฮะตกลงสวนปาล์มได้ผลไหม
ก็ ถือว่าโตแข่งกับปาล์มได้ว่างั้น
ครับถ้าดูแลดีวิธีการใส่ปุ๋ยถูกต้องโตกว่านี้อีก
มันดี โตกว่าอีก
แน่นอน
ไอ้นี่ผมจะบอกอย่างว่าตรงนี้ผมลงพรวนดินด้วยรถจาน
อ๋อครับผม
ทางฝั่งโน้นผมไม่ได้พรวนดินโตช้ากว่า
อ๋อแต่ถ้าพรวนดินนี่ไปเร็วมาก
เร็วมาก
ครับผม เนี่ยต้นโตนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะในสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยหลายๆท่านที่ปลูกปาล์มอยู่นะครับ ท่านใดที่เห็นแล้วนะว่าไม้ฮวงหัวลี่มันปลูกได้จริงมันสามารถสร้างรายได้เสริมรายได้ก้อนโตให้กับเกษตรกรให้กับท่านนะฮะไม่ใช่ว่าเก็บผลผลิตจากปาล์มอย่างเดียว นะสุดท้ายแล้วเก็บผลผลิตจากปาล์มก็เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยๆแล้วมัน10 ปีผ่านไปมันยังไม่มีอะไรนะฮะแต่ตัวนี้อยู่ๆมามันคล้ายๆเงินออมก้อนโตอยู่ๆ
ใช่ใช่
หลายล้านบาทลงมาเลยคุณวิสุทธ์ปลูกไปกี่ต้นครับรวมทั้งหมด
3,000 ต้นทั้งเล็กทั้งใหญ่นะ
3,000 ต้น
ที่ใหญ่ก็ใหญ่ที่เล็กก็เล็ก
ครับที่จริงแล้ว 3,000 ต้นเนี่ยนะครับถ้า
ก็ตัดสินใจว่าเอาที่ใหญ่เราเอาเท่าที่ได้ผมคิดอย่างนั้นผมคิดแบบพอเพียงอ่ะผมไม่ได้คิดมาก
ครับ ครับ แต่ถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ขยายหรือมันย้ายได้นะครับต้นไหนที่มันเล็กมันย้ายได้นะมันไม่ตายนะ
ใช่ใช่ ได้ได้ ได้
ต้นนี้นะครับหลายๆสวนที่ผมไปดูนะบางทีเขาย้ายสถานที่ปลูกแล้วตรงนี้มันล่มเกินตอนนั้นมันยังไม่ล่มแต่ตอนนี้มันล่ม
มันร่ม
เขาก็ขุดย้ายจากตรงนี้ไปไว้อีกที่หนึ่งที่มันแดด
ผม ก็ปรึกษากับ ภรรยาเหมือนกันว่าผมจะย้ายต้นที่ว่ามันเล็กๆอ่ะ
ครับ ครับ ย้ายได้ครับ
แต่ก็ ย้ายได้แต่ผมคิดว่า จะย้ายแต่เขาว่าไว้งั้นแหละ
ครับ
ผมมีแนวคิดแล้วว่าจะย้ายเพราะมันไม่ทันกัน
ครับ แล้วตอน
มันต้องนาน
ถ้าสมมติว่าต้นนี้มีแก่นจริงเนี่ย รับรองว่าโอ้ใจขึ้นแน่นอนนะมีกำลังใจ ย้ายแน่นอนนะครับย้ายผมว่าย้ายแน่เตรียมพื้นที่อีกแปลงหนึ่งมีพื้นที่ว่างกับ4
ใช่ใช่
คูณ 4 เมตรก็อัดไปเลย
ทำได้ทำได้
ทำแบบให้มันเป็นเงินจริงๆจังๆเลยเนี่ยได้แต่ขอความมั่นใจก่อนว่ามีแก่นไหมวันนี้เรามาพิสูจน์กันนะครับท่านผู้ชม
ครับครับครับ
วันนี้มาดูกันเลยว่ามันจะมีแก่นจริงไหมอ้าว
เจาะเลยครับ
ของจริงนะครับท่านผู้ชมเราอยู่กับความจริงนะ ไม่มีการเมคข้อมูลนะครับอันนี้ของจริงเลยอ้าวผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆ
ดูกันสดๆเลย
เมื่อเช้าก็ไปดู2 สวน 3 สวนมาแล้วนะครับ2 สวน 3 สวนเข้าแก่นหมดเลยคุณเรืองวิทย์คุณดุษฎีเข้าแก่นหมดคุณวิสุทธ์อยู่ที่บ้านเข้าแก่นหมดแต่ตรงนี้อยู่ในสวนปาล์ม มันอาจจะไม่เข้าแก่นก็ได้เดี๋ยวมาดูนะครับ
มาดูทดลองก่อน
มาดูของจริงนะ เราคุยกันด้วยเหตุผลด้วยความจริง เอากันเลย นะครับอันนี้เป็น กระพี้ไม้ช่วงแรกนะครับกระพี้ไม้ อันนี้คือกระพี้ไม้นะครับมันยังไม่เข้าแก่นตรงนี้แต่ว่าต้องเจาะไปเรื่อยๆนะฮะ ลองดูว่า แก่นในด้านใน ยังเป็นกระพี้ อันนี้ก็ยังกระพี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็เริ่มมีแก่นนะครับเริ่มมีแก่นนิดนึง
พีกับพี นั่นมาแล้ว
อันนี้ครับแน่นอนครับอันนี้แก่นมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
มาแล้ว
สีแดงนี่คือแก่นไม้นะครับแก่นไม้แน่นอน 100% เนี่ย
ทำเลยทำมันเลียว
แก่นไม้ครับท่านผู้ชมมาแล้วนะครับอันนี้คือแก่นไม้ของไม้ฮวงหัวลี่ นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน เนี่ยนะครับถึงจะยังมีไม่เยอะนะฮะแต่ว่ารู้แล้วว่ามีแน่นอนนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมตัวนี้คือแก่นไม้นะครับที่กำลังเข้ามา
มีแต่ไม่เยอะ ก็เริ่มข้าว
เริ่มมีเพราะตอนนี้ก็อายุยังไม่ถึง
น้อยกว่าที่บ้าน
อายุมันน้อยกว่านะครับ
น้อยกว่าที่บ้าน
น้อยกว่าที่บ้านตัวนี้อายุแค่เท่าไหร่นะ2 ปี
2 ปี 8 เดือน
2 ปี 8 เดือนตรงนี้นะครับ
เริ่มมี
นี่กันก็สรุปนะครับสรุปท่านผู้ชม2 ปี 8 เดือนมีแก่นนะฮะเริ่มมีแก่นแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ใหญ่มากมาย นะครับแก่นไม่ใหญ่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูมีต้นใหญ่อีกไหม
มีครับตอนนี้
เดี๋ยวขอไปดูอีกนิดนึง ขอไปเจาะเราอยากพิสูจน์นะครับวันนี้เราดูให้เห็นกันเลย โอ้โหแดงแป๊ดเลยครับ
อ้าว
มันอยู่ที่แดดด้วยนะเมื่อกี้
แกว่านี่ว่า <laughs> เขาบอกบังโซ่บังเส้งยิ่งใหญ่จ้า มันมีแต่มันละยิงยันใหญ่ ชอบแดดครับ
โอ้นี่แดงแดงเลยครับแดงแป๊ดเลย นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือแก่นไม้นะครับแก่นไม้ฮวงหัวลี่
แดงมากๆเลย
เจอแล้วนะครับ อันนี้คือแก่นไม้ฮวงหัวลี่นะครับท่านผู้ชมนี่
แดงเข้มเลย
แดงเข้มเลยอันนี้อีกอันนึงนะฮะอีกต้นหนึ่ง ก็เราสังเกตได้นะครับตรงนี้เป็นตรงที่มันมีแสงแดดส่องถึง ครับไม่ได้แน่นมากคุณวิสุทธ์ครับ
ครับครับครับ
ตัวนี้คือในสวนปาล์มเนี่ยสรุปนะครับบทสรุปวันนี้ก็คือถ้าต้นไหนที่มันใหญ่สมบูรณ์ แล้วพอมีแสงแดดส่องถึงบ้างนะฮะตัวนี้มันก็จะมีแก่นแบบนี้นะครับอันนี้กี่ปีฮะ
แดงเข้มเลย
2 ปี
2 ปี 8 เดือนครับ
2 ปี 8 เดือนนะครับท่านผู้ชม ยังไม่ถึง3 ปีด้วยซ้ำนะ2 ปี 8 เดือน สีเข้มจัดเลยนะฮะแบบนี้ แล้ว แก่นไม้ไม่มีเล็กลงนะฮะแก่นไม้มีแต่จะโตขึ้น จากนี้ต่อไปคุณวิสุทธ์ดูแลดีๆตัวนี้เงินนะครับเงินทองมหาศาลเลยคุณวิสุทธ์ครับสุดท้ายนี่อยากให้คุณวิสุทธ์ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่
ครับครับ ครับก็อยากจะฝากทางบ้านนะครับว่าใครที่ยังลังเล ก็ปลูกได้เลยครับอย่าคิดมากเพราะว่า โอกาสมัน ถึงแล้วก็ถึงเลย มันไม่มีโอกาสไม่มีรอคอยอะไร
ครับ
ใครที่เจอข้อมูลดีๆก็ปลูกเลยครับอย่าลังเลอย่าชักช้าอยู่ เพราะว่าตลาดโลกเขาต้องการมากไม้ฮวงหัวลี่นะครับ ผมยกตัวอย่างเหมือนกับรถไฟ ลาวจีน เมื่อก่อนเขาก็พูดกันเยอะว่าโอ้ยจะสร้างรถไฟความเร็วสูงมันจะคุ้มทุนกันไหมแต่ตอนนี้เห็นไหมอ่ะ
ครับแค่ขนของก็คุ้มแล้ว
ลาวขน
ขนกันไม่หวาดไม่ไหว
ไม่หวานไม่ไหวขนกันกระจูด
เออ
แล้วตอนนี้พี่ไทยก็พ่อค้าใช่ไหมพ่อค้าเรียน
ใช่
ไปจองตู้จองไม่ทัน
อืมหมด
เขาหมดเขาให้คนของเขาไม่ดีอ่ะเนี่ยคิดช้า
ถูกต้อง
ครับคิดช้าก็อยู่แถวหลังเขาเรียกว่าคิดเร็วอยู่
ครับ ครับ
คิดเร็วอยู่แถวหน้าคิด
แถวหน้า
ใช่ใช่ใช่
ช้าอยู่แถวหลัง
คิดช้าไปต่อข้างหลัง
ครับเร็วนะครับ
รีบ
ก็ขวากแค่นี้ให้พี่น้องได้ปลูกกันครับ
ครับคิดเร็ว
ผมก็ทดลองมาแล้ว
อยู่แถวหน้าคิดช้าอยู่แถวหลังสามท่านนี่อยู่แถวหน้าแล้วนะครับก็มาต่อที่คิวที่4ที่5ที่6ต่อไปแล้วกัน
ครับ
เอาพี่เรืองวิทย์ในฐานะที่คนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่แบบนี้เหมือนกันเนี่ยอยากให้พี่เรืองวิทย์ ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
กับผม เอาผัวตายนะ
เอาเลยครับ
ผม
เอาได้
เอาเลยครับ
ขอฝากเกษตรกร ทั่วประเทศเลย โลกหมายความว่าเลยเพราะเป็นพืชเศรษฐกิจของจีนราคาแพง แล้วก็ข้าวแกงเนี่ยเพราะก็ผม ข้าวแกง จอบมันเลยไปสู้เรียบร้อยแล้ว ข้าวแกงเนี่ย2 ปี 10 เดือนข้าวแกงครับไม่ต้องหลังเลไม่ต้องไปเชื่อใครครับ นี่คือของจริงครับโลกเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับไม่พูดมากนะครับพูดน้อยต่อยหนักนะ
ภาพฟองภาพฟอง
อันนี้ของจริงนะครับของจริงคุณดุษฎีครับสุดท้ายอยากให้คุณดุษฎีฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านฝากเบอร์โทรด้วยนะฮะ
ครับ ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับเมื่อได้ดูคลิปนี้ที่คุณโต้งได้อธิบายให้เห็น ถึงความสำคัญของไม้ฮวงหัวลี่แล้วเนี่ยนะครับอย่าลังเลเลยครับ ตัดสินใจรีบปลูกเลยครับเพราะว่ากำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ราคาแพง แล้วก็ คนที่ปลูกแล้วเนี่ย ได้มาจ่อให้เห็นแล้ววันนี้ว่ามีแก่นแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเราได้เห็นเงินแล้วครับ วันนี้ทุกคนได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ในอนาคตอันใกล้นี้ 7-8 ปีข้างหน้านี้เราได้นับเงินล้านแน่นอนครับ อย่าชักช้าเลยครับ
ครับผมสุดท้ายนะครับผมในฐานะที่คนปลูกนะครับเป็นคนแรกๆของประเทศไทยผมปลูกมา8ปีเส้นผ่านศูนย์กลาง8นิ้ว ผมเห็นมาทุกอย่าง ผมเห็นการเกษตรของประเทศไทยมาทุกอย่างตั้งแต่แรก การเกษตรของประเทศไทยเนี่ย คนไทยเก่งผลิตได้ทุกอย่าง นะครับปลูกอะไรก็ปลูกประสบความสำเร็จทุกอย่างสิ่งที่คนไทยพลาดอย่างเดียวคือปลูกของที่มีราคาถูกที่ผ่านมานะครับแต่จากนี้เป็นต้นไป ผมจะพาทำครับผมจะพาท่านผู้ชมพาเกษตรกรทุกคนในประเทศไทยปลูกของแพง เอาของแพงเนี่ยไปขายให้คนจีนนะครับ ของอะไรที่มันแพงที่สุดในตลาดจีนคือของดีทั้งนั้น ถ้าจีนต้องการอะไรให้รีบปลูกไปส่งเลยนะฮะเพราะตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าคุณ ขายของที่แพงที่สุดในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกคุณจะกลัวอะไรนะครับคุณผลิตของพวกนี้คุณจะกลัวอะไรคุณไม่ต้องกลัวล้นตลาดคุณไม่ต้องกลัวว่าตลาดที่จะไม่ซื้อซื้อแน่นอนสำคัญคือคุณมีความรู้คุณมีโน้ตฮาวเรื่องนั้นไหมคุณศึกษาเรื่องกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างหรือเปล่า ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นแบบนั้นมาด้วยกันครับเรามาเดินไปด้วยกันของเรานะครับหงมู่ไทยแลนด์เราไม่ได้มองว่าหงมู่ไทยแลนด์ทำเพื่อธุรกิจที่จะมาร่ำรวยจากเกษตรกรในทุกอย่างไม่นะครับเราจะโตไปด้วยกัน เราจะรวยไปด้วยกันใช่ไหมพี่วิสุทธ์ทำไมเกษตรกรไทย จะร่วมมือกันรวยไปด้วยกันไม่ได้ ให้มันรู้ไปผมก็เกษตรกรนะฮะ บริษัททุกอย่างที่ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้มันเป็นเกราะกำบังเป็นผลที่ว่าเราจะสามารถไปต่อกรกับคนจีนได้ไปต่อกรกับตลาดจีนได้ต่อกรกับบริษัทจีนได้ ถ้าคนคนเดียวมันไม่แข็งแรงมันไปสู้อะไรบริษัทจีนได้ไม่มีทาง แต่ถ้าเป็นบริษัทต่อบริษัทผมไม่กลัวคุณเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับเกษตรกรทางบ้านให้มีความมั่นใจเลยว่าปลูกของแพงแล้วไปด้วยกันเดินทางไปด้วยกันบริษัทหงมู่อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรเราตามไปดู77จังหวัดทุกจังหวัดเราตามไปดูแน่นอน 100% เพื่อสุดท้ายนะครับผลประโยชน์ร่วมกัน ส่งไม้ราคาแพงไปขายตลาดจีนเอาเงินจากคนจีนกลับมาให้เกษตรกรไทยด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านนะฮะขอบคุณมากขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ